สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้จะเป็น clan event นะฮะ ซึ่งปกติเราจะเปิดทุกวันที่หมดอีเวนต์ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้คุณพ่อขอเปิดวันหนึ่งนะ เพราะว่า พรุ่งนี้เราจะมีคลิปลง ช่วงนี้เรามีคลิปลงคุณพ่อขอ อันนี้เอามาแทรกแทรกระหว่าง ที่วันอังคารที่ปกติ schedule ของเราจะไม่มีอะไรลง คุณพ่อก็เลยเอามาแทรกไว้ วันนี้ก่อนนะฮะ มันเป็นเปิด clan event ของ เนโอ เนตต้า นั่นเอง มันมีสายสายหลักๆของตู้นี้สองสายคือสายทหารเสือกับสาย Maiden Off ซึ่งคุณพ่ออยากได้ทหารเสือมากเลย แต่หลังจากที่หลายต่อหลายคลิปหลายต่อหลายกล่องที่เราเปิดตู้เปิดกาชากันมานะฮะ คุณพ่อได้ออกแกนบูออกแกนลายตอนนี้เข้าสู่ New World เรียบร้อยแล้วนะฮะ เกลือนั่นเอง เกลือแบบเกลือเกลือรัวๆนะฮะ ซึ่ง ไอ้ clan event เนี่ยเรียกได้ว่าความคาดหวังเป็นติดลบนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ ให้คุณพ่อใช้เวลาเก้าวันในการฟาร์ม มันไม่ออก ไอตัวไอ การ์ดแลกตั๋วให้คุณพ่อเลย มันออกทีละ สิบ อ่า สู้กับสู้สิบครั้งออกมาให้สองร้อยเงี้ยสามร้อยเงี้ยแบบปกติ ไอ้ที่เกลือๆนี่แล้วมันออกให้ห้าร้อยหกร้อยห้าร้อยห้าร้อยนะ คราวนี้ห้าร้อยหกร้อยนี่แทบจะไม่เคยเห็นเลยนะสองร้อยสามร้อยสองร้อยสามร้อย อันนี้คุณพ่อเล่นแบบไม่ใช้เพชรเติม stamina นะ แต่ว่า ใช้ stamina ที่เขาแจกให้ทุกวันครบ เล่นทุกวันแลกทุกวันนะฮะ ก็ยังได้อยู่เท่านี้สี่สิบแปดครั้งสี่สิบสี่ครั้ง เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็น่าจะได้สัก คำนวณแล้วน่าจะเปิดได้ประมาณสักสี่ห้าครั้งอย่างมากนะฮะ เกลือเกลือแบบ เออเอาเถอะเอาเอาที่สบายใจ ได้ก็ได้เขาคงไม่ได้อะไม่ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรกับตู้นี้เลยนะฮะ เพราะว่ามันน้อยเกินไปนะฮะสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ซองได้ สามแลแปดใบนี่แบบไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วก็ อ่าผมแลกสามแลได้ใบหนึ่งเพราะว่า เรา ไม่สามารถฟาร์มหินได้สี่อันเนี่ย สี่สิบอันเนี่ย ก็คือถ้าจะทำก็คือต้องได้สามแลฟอย คุณพ่อก็จะมาย่อยแลกสามแลธรรมดาได้สองใบ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วคุณพ่อจะไม่ใช้เพชรแล้วเพราะว่าเพชรคุณพ่อจะเอาไป ถลุงให้หมดเนื้อตัวไปกับตู้ของวันที่หนึ่งนะฮะ วันที่หนึ่งมันจะเป็น มันมี อ่าโกเอเซลแกนซิสเซอร์เอเซลเข้า แล้วก็ เอ่อแอสเลรีเวิร์สเข้าตัวภาค ภาครีเวิร์สนะ แล้วก็ รอยอนมันจะมีสองแลเป็นตัวปลดล็อกด้วย คุณพ่อก็เลยหมดเนื้อหมดตัวกับตู้นั้นร้อยกว่าซองแน่นอนนะฮะ วันนี้เราก็มาอันนี้ก่อน เปิดที่สี่ก่อนนะฮะ สี่ละครั้งละห้าละห้านะ ไม่อยากให้มันครั้งละสิบ กลัวเกลือนะให้อะไรนะฮะ เกลือเกลือ เนี่ย โอ้ตาย โอเค โอเค reverse เอาไว้เล่นกับเดมิเอิร์ธนะฮะ ไม่ใช่เดมิเอิร์ธเสกแกนดิออสนะฮะ มาทีเดียวเกือบครบ โอ้จะบ้าตาย อ่า ตัวสองแลนี่ครบไปแล้ว ฟักทองก็ครบแล้ว ก็ถือว่าได้สองแลฟอยล์มาใบหนึ่งก็จะเรียกว่าไม่เกลือได้ไหม ได้มั้ง ได้ละมั้ง ละครั้งละห้านะฮะ ไม่อยากจะเกลือไปมากกว่านี้ นี่คุณพ่อก็มาคอมเมนต์ในการลงแรงแบบเท่าที่ทำได้อยู่ สองแล เออ มาแล้วหนึ่งใบฮะ สามแรกมันจะเป็นฐานเสือทั้งสองใบเลยนะฮะ เป็น ไอเกรดสามก็เกรดสอง เกรดสองเรียกเพื่อน โอเค เมดเดนออฟอีกใบหนึ่งนะฮะ เมเดนน่ะมันเป็นสายเราแบบคิดว่าถ้าถ้ากัดฟันไม่แลกสามแล เอาเศษอะไรไปแลกเมดเดนน่ะน่าจะได้ครบนะฮะ พี จี พี จี เขามีสองใบไปที่สามแล้ว พี จี ใหม่ สามแรกในนี้นะฮะ อืม เกรดสามฮะ หนึ่งใบแล้ว โอ้ย โลละใบอ่ะ ถึงจะครบนะฮะ ต้องได้โลละใบ ซึ่งคุณพ่อไม่มีความแบบมั่นใจเลยว่าจะได้ครบนะฮะ ไอ้แคนอีเวนต์ทำเราเจ็บมาหลายตาแล้วนะ อย่างที่ดูดูกัน นี่ เอ้า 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 เอา ไอ้พวกเนี้ยครบแล้วแหละ พวกเศษเศษอะไรเนี่ย ขยะเนี่ยครบหมดแล้วนะฮะ พวกคอมมอนอ่ะน่าไม่น่าจะพลาดแล้วแหละ แรกก็น่าจะครบหมดแล้ว เออ ให้มันได้อย่างนี้สิพระเพือก สุดจริงสุดจัง เราน่าจะได้เหรียญเนี่ย อ๋อเพิ่งครบเหรอ ขอดูสิ ครบสี่ อ๋อ นี่เพิ่งครบ ที่เหลือน่าจะครบหมดแล้วนะฮะ ขาดพวกขาดเป็นฟอยล์ ได้อีกหกรอบ หกโลฮะ โลละห้า พูดเหมือนเยอะนะ โลละห้าเอง สองเลย อ่ะ กระตุก สองแลนะฮะ กระตุกให้มัน ตื่นเต้นไปซะงั้น ขอฟ้าผ่า สองแลไม่มาสบายเลยนะฮะ การันตีสองแล แต่สองแลยังไม่ออก อ่ะ ตัว ตัวเคาน์เตอร์ชาร์จนะฮะ ตัวไงแดม โห ใบเดียว เกลือ เกลือหนักเลยนะฮะ ตู้นี้ ไม่ใช่ตู้นี้สิ ไอ้ซองนี้ ห้าซองนี้นะฮะ ห้าโร มา สองแรเออ มาอีกใบแล้ว มาอีกหลายๆใบก็ได้อือ เออ สามใบแล้วไอ้สองใบแล้ว ทั้งตุซองเมื่อกี้แบบโคตรคุ้มนะฮะได้สามแรด้วยได้สองแรฟอยด้วยนะเมื่อกี้ คุ้มจริงคุ้มจัง เอ้ย สามใบ เอ้ย ใครยังชั่ว ตอนนี้เราก็ขาดแค่ อยากได้แค่สองแรอีกสักไอสัตว์ตัวเกรดสอง โอเค โอ้โห กำลังใจในการกดแบบ พุ่งพรวดพุ่งพรวดนะครับพุ่งพรวด ตัวเมื่อกี้สามแรสองใบอ่ะสุดจริง อันนี้สองแรนะฮะชดเชยกับเมื่อกี้นะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะกระตุก หืม สองแรไม่ออกเลย อือหือ ไอ้ยะ พี จี ใบ พี จี ตอนนี้พ้นพ่อครบแล้ว อ่ะอ่ะไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โห โอ้ อะไรเนี่ย ครบสามครบสี่แล้ว โอ้ยโคตรคุ้ม อะไรเนี่ย คุ้มจริงคุ้มเกิน สองแร่สองแร่นะฮะ โอเคตัวเขาจะชาร์จเราเพิ่งได้ใบที่สองนะ ให้ดีฟ้าผ่าอีกสักรอบโอ้โหใบที่สามแล้ว ฟ้าผ่าอีกสักรอบขอสองแหละขอเกรดสองอีกสักใบอู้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  เมเดนออฟเราน่าจะครบแล้วนะฮะล่าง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 ธรรมดาไม่ใช่ล่างรีเวิร์ส เฮ้ย ไม่ได้นะฮะ อ่ะ ได้ครบแล้วอันนี้ได้สามใบใช่ไหมใช่ครบยัง ได้สามใบเหมือนกัน อ่าอีกสองโล โหเปิดทีละห้านี่มันจิ๊ดจ๊าดจริงๆนะฮะ โอ้เกลือ เกลือแล้วเกลือซะแล้วนะไปเกลือซะแล้ว ฟ้าผ่าหน่อยหลุดเลงหลุดเลดก็ไม่มี โอ้โห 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 จิตใจทั้งวิไลนะฮะ ไม่หลุดเลดมาให้สบายเลยเหรอ อืม ไม่มีหลุดเลดเลยนะฮะ สองแลไม่โผล่เลย โลสุดท้ายของเรานะฮะ และที่เหลือเดี๋ยวคุณพ่อจะไปแอบไปเปิดหนังใหม่ เพราะว่ามันเหลืออีกวันหนึ่งนะ น่าจะเปิดได้สี่ห้าซองนี่แหละ ไม่น่าเยอะกว่านี้นะฮะ มา สองแล โอ้ ว่าสามแลปิดท้าย ถ้าได้สามแลซ้ำอ่ะก็ยังโอเคนะ เพราะว่าคุณพ่อสามารถเอาเศษมันอะไปแลกได้พอดีเลยครบ แลกได้สองตัวพอดีเลยนะฮะ Reverse Maiden Off เอ่อ คุณพ่อไม่แต่ว่าตอนนี้ Maiden Off เราได้ครบหรือเปล่า น่าจะได้ครบอย่างละสี่แล้ว ตอนนี้คุณพ่อน่าจะจัด Maiden Off ได้แล้ว โอเคก็ครบหมดครบถ้วนนะฮะ เนี่ย คุณพ่อมีอะไรแลกขาดไอหินใหญ่เนี่ยสี่อัน ซึ่งไม่ทันเพราะว่าพรุ่งนี้คุณพ่อจะไปเล่นอันนี้ได้ Very Hard ได้อีกครั้งหนึ่งของวันพรุ่งนี้ก็จะได้อีกสิบ ก็จะมีอยู่แค่เจ็ดสิบมันจะขาดอยู่สามสิบ วิธีจะได้คือคุณพ่อต้องไปเอา อ่า เอ๊ะ เรามี เอ๊ะ คุณพ่อคุณคุณว่าคุณพ่อมีสามแลของเนโอฟอยใบหนึ่ง สายต่อเกต เราไปแอบดูกันนะฮะ คุณพ่อรับรางวัลก่อน อู้เปิดครั้งนี้สุดจริงนะฮะ ไอครั้งที่ได้ห้าหกสิบอันเนี่ย ไม่มา เปิดได้ห้าหกสิบซองนี้ไม่มา สามเล่นไม่ได้ คราวนี้ไม่คาดหวัง มีอยู่แค่สี่สิบสี่อัน เกือบครบ ไอ้เหี้ย ได้ซองฟรีมาสามซองนะฮะ ครบเล่นครบทุกอย่างได้ครบตามรางวัลที่สมควรจะได้นะฮะ เรามาคุณพ่อจริงๆอ่ะคุณพ่อมีความอยากเล่นเนโอมากนะฮะ เพราะว่าสหารเสือคุณพ่อเล่นได้นะ เป็นเนโอหนึ่งในไม่กี่สายที่เล่นได้ ก็เลยจัดเด็กเตรียมไว้แล้ว <laughs> รีบ มีความรีบนะฮะ คนรีบ สองพันยี่สิบ อันนี้เป็น Maiden Off นะฮะ ก็อย่างที่เห็นว่าที่คุณพ่อเตรียมไว้ก็น่าจะครบหมด อ่า อันนี้ออกมาแค่สามเดี๋ยวไว้ยังไม่แลก เพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อเผื่อได้นะฮะ แล้วก็เกรดสาม อ่า เกรดสามมาครบสี่นะฮะ ตัวรองก็มาครบสี่ โอเค คุณพ่อแอบดูของเก่า อ่า ไม่มีแสดงว่าคุณพ่อย่อยทิ้งไปแล้ว คุณพ่อเคยมีแต่ย่อยทิ้งไปแล้วแน่เลย ขอดู เอส พี สามแลศูนย์ <laughs> โอเคแสดงว่าคุณพ่อย่อยทิ้งให้หมดแล้ว โอ้ย คุณพ่อย่อยทิ้งให้หมดแล้วก็ต้องรอลุ้นเอานะครับว่าคุณพ่อจะเปิดได้หรือเปล่าแต่ไอ้สองแลเนี่ยที่มันขาดขาดอะอย่าง ตัวตัวเนี้ยมันน่าจะน่าจะแลกได้แล้วแหละใบหนึ่งเพราะว่า มันหินมันพออ่ะมันเกินแล้วอ่ะ แล้วก็อะไรอ่ะ คุณพ่ออ๋อเป็นสองแลคุณพ่อจำผิด คุณพ่อก็อยากได้จริงๆอ่ะอยากจะแลก ลิลิอ่าลิเซอ่า ไอคนนี้อีกสักใบหนึ่งเพราะคุณพ่อมีแค่สามเนอะ เซซิเลียนะฮะฐานเสือ ตอนนี้ก็เราสามารถมานั่งเล่น Maiden Off ได้ละ หนึ่งเด็ก แล้วไปพาไปดูทหารเสือนะฮะเซซิเลียกับ ใบใหม่ อ่าอันนี้เป็น skin ใหม่นะ skin ในอีเวนต์นะฮะใช้ สามพัน เหรียญเงินเอ้ยเหรียญเขียวแรก คุณพ่อโลภไหมโลภขนาดว่าอยากได้สี่ใบอะ โลภเกิน เนี่ยเซซิเลียขาดใบหนึ่งนะฮะ มันก็จะได้ทหารเสือครบแล้วก็ตัวนี้มันไม่ติดทหารเสือนะแต่ว่า ใช่ไหมมันไม่ติดทหารเสือใช่ไหม เออมันไม่ติดทหารเสือนะมันเป็นแต่ว่ามันเป็นฐานเบรกนะฮะมันถูกเหยียบ ก็เลยติดไว้ใบหนึ่งเป็นถูกเหยียบแล้วก็ ซิซิเลียพ่อมีสามใบขาดไว้ใบหนึ่ง ก็จะเล่นฐานเสือฟูก็จะขาดแค่สี่ใบเอง สี่ถึงสามใบเองนะฮะเอง เองตรงไหนนะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงก็ประมาณนี้เพราะว่าก็ครบแล้วตามที่ต้องการโอ้โหออกมาสามก็ฟอยหนึ่งสามก็ฟอยหนึ่งทั้งคู่เลยนะทั้งสองร่างเลย คุ้มคุ้มนะฮะคุ้ม เนี่ยเพราะว่าคุณพ่อได้พวกนี้มัน มันได้ เอส พี มาหลายใบอะเพราะตู้มีของน้อยอะพวก เกรดหนึ่ง เอส พี เนี่ยมันออกมาเยอะมากเลย แล้วก็ เกรดสอง เอส พี ในตู้นี้ไม่มีก็เนี่ยเกรดหนึ่ง เอส พี พวกเหรียญเล็กอะเราจะมีเยอะมากหินเล็กปัญหาคือหินใหญ่กับหินกลางเราไม่มีนะเพราะมันย่อยอย่างเงี้ยมันย่อยไม่ได้นะ ถ้ามันย่อยได้ย่อยทิ้งไปแล้ว ย่อยทิ้งไปแล้วย่อยมาทำไมเนี่ยย่อยไปแล้ว โอเคนะฮะ คลิปเปิดซองมันๆนะฮะ ตอนที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ตอนที่คิดว่าน่าจะได้ก็ไม่ได้นะฮะเนี่ยไม่คาดหวังจริงๆนะไม่ได้ไม่มี ในหัวเลยว่า ต้องคุ้มอะต้องครบมันไม่ครบแน่ๆด้านจะครบเฉยนะฮะ แล้วก็พามาดูคลังแสงนะฮะ อีกเท่าไหร่ห้าวันหกวันเราจะมาเปิดตู้ใหม่กัน คุณพ่อดองไว้ตอนนี้ พ่อจะคำนวณเล่นๆนะฮะ หนึ่งร้อยซองพอดีเป๊ะ และ เดี๋ยว เอ่อเพชรจะได้ หนึ่งพัน เพชร ภายในสองวันนี้เพราะว่าจะได้วันละสามสิบเพชร แล้วก็ ลง rank ตอนนี้ rank คุณพ่อ จะได้ต้องขึ้นให้ได้อีกสอง rank ภายในห้าวัน เพราะว่าตอนนี้อยู่ แอล แปด แล้ว คุณพ่ออยากได้อ่า rank ญี่ปุ่นตอนนี้มันเป็นเผื่อคนที่เล่นภาษา global เนอะ ตอนนี้ rank ญี่ปุ่นมันเป็น Infinite Zero นี่ Infinite Zero เป็นรางวัลนะ เพราะฉะนั้น คนที่จะเปิดลิงก์ในเดือนหน้าของ Global ถ้าเปิด Infinite Zero ได้ไม่ครบ เก็บความอยากไว้สักเดือนหนึ่ง อย่าเพิ่งแลกไปแลกตัวอื่น ไปเก็บไว้แลก Chaos หรือแลกใบอื่นก็ได้ แต่ Chaos น่าจะนานไป น่าจะเก็บไว้แลกใบอื่น ก็จะ แลก Infinite Zero ได้ อ่า มันไม่แลกได้ มันจะมี Clan Event เป็น Infinite Zero เพราะฉะนั้นก็ถ้าขยัน ถึง Legend สิบ เราก็จะได้ละใบหนึ่ง ตอนนี้คุณพ่อ Legend แปด แล้วก็ Legend ยี่สิบ ก็จะได้อีกใบหนึ่งถ้าขยันนะ คุณพ่อไม่ได้ขยันขนาดนั้นเล่นได้เท่าที่เล่นได้นะฮะ แล้วก็อ่า วี พี คุณพ่อไม่ถึงล้าน ก็จะพยายามปั่นให้ถึงล้าน เพราะว่า สี่ห้า วันนี้น่าตอนนี้เย็นน่าจะตอนนี้เย็นน่าจะว่างมานั่งปั๊มแรงแล้ว ก็ปั๊มแรงให้ถึงล้าน แล้วก็จะได้ อีกสิบซอง อีกเนี่ย แล้วก็เปิดตู้ใหม่ เปิดตู้ใหม่ปกติเราจะได้ประมาณยี่สิบซอง ก็จะเปิด ถึงเดือนหน้าเราจะน่าจะเปิดได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบซอง บวกลบนิดๆหน่อยๆ ถ้าไม่ถึงล้านก็จะหนึ่งร้อยสามสิบซอง ก็ถือว่าเยอะอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อยู่ที่ประมาณนี้ ก็เปิดครั้งละสิบโลเลยครั้งหน้านะฮะ เตรียมตัวรอดูได้วันที่หนึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด วันที่หนึ่งตอนเย็นได้ชมแน่นอนนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม คลิปพรุ่งนี้ก็จะกลายเป็น deck profile buddy นะฮะ เป็นกาก้า วันศุกร์คุณพ่ออัพให้แล้ว แต่ว่ารอสเก็ตรอขึ้นวันก็วันศุกร์จะเป็น Premium Overlord นะฮะ ของทีดีผสมกับของเก่า วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม สวัสดีครับ